สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะเอาวันนี้นะคะหญิงก็จะมาทำ pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าดวงความรักของคนโสดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ทั้งหมดนะคะก็จะทำเป็นห้ากองนะคะ ดวงความดวงความรักคนโสดเนาะคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกองไหนที่จะได้แฟนบ้างนะคะ มีกองไหนที่จะสละโสดบ้างนะคะ แล้วก็ จะมีลักษณะแฟนที่ได้มาจะเป็นลักษณะยังไงนะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ห้าใบนะคะ ห้ากองให้เลือกนะ กองแรกนะคะก็จะอยู่ตรง ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ กองที่สองก็เป็น The World เนาะ กองที่สามเป็น The Lover นะคะ แล้วก็ มีไพ่ The Sun นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Empress นะ อ่ะ หนึ่งคือ The Wheel of Fortune นะคะ ใบแรกฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ โอเค นะคะ โอเค ห้ากล่อง ถ้ากดไม่ทันนะคะ ก็กดหยุดไปก่อนนะ แล้วก็เลือกนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราไปดู กองแรกกันก่อนนะคะ สำหรับใครที่เลือกไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ เดี๋ยวไปดูสิว่าคนที่จะเข้า มานะคะ เอ่อ เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนดีกว่า พลังงานของคุณก่อนดีกว่า พลังงานว่า คนโสดนะ ในปี สองพันห้าร้อยหก สิบแปด หรือพัน เอ่อ สองพันยี่สิบห้า เนาะนะคะ กองนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้เจอแฟนไหมนะคะ หญิงจะเลือกมาห้าใบนะ แล้วก็หญิงก็จะอ่าน อืม กองแรกนะคะ หญิงมองว่าคุณอาจจะเป็น คุณจะมีความรักเข้ามานะ คุณจะไม่โสดอีกแล้ว เสน่ห์คุณจะแรงมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองแรกเนาะ เสน่ห์คุณจะแรงมากๆนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่ คนที่คุณคุยเนี่ย จะหลายคนด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่แบบ เออ ชอบกัน ถูกชะตากัน รักกัน แล้วก็แบบจะคบกันแค่นั้นนะคะ มันมีทั้งแบบ อ่า เอส ดับเบิลยู บี นะคะ Friend with Benefit นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบกิ๊กนะคะ <laughs> แล้วก็มีหรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีเจ้าของนะ มาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนมาทำความรู้จักคุณมากหน้าหลายตานะคะ ทำให้คุณเนี่ยมีตัวเลือกมากขึ้นนะคะ ก็คือข้อดีเนาะ แต่ข้อ เสียมันก็มีนะคะ คือคุณเนี่ย จะเลือก คุณยังจะเลือกไม่ได้อะเพราะว่าคุณอาจจะรักพี่เสียดายน้องอ่ะคนนี้ก็ชอบ คนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็หล่อ คนนั้นก็ดีนะคะ คนก็สวย คนก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าพอเวลาที่เข้ามาเข้ามาเยอะนะคะไพ่ Devil เนี่ยจะเป็นไพ่ที่แบบเออมันมีเยอะขึ้นซ้อนเจ็ดดาบด้วยนะคะ หญิงก็คิดว่ามีโอกาสสูงมากๆเลยที่คุณน่ะ จะเลือกผิดด้วยนะ เพราะฉะนั้นในปีหน้านะคะ คนโสดสำหรับใครที่เลือกกองแรกเนี่ยอาจจะต้องแบบ โอ้ดูแล take care ตัวเองดีๆนิดนึงนะคะ ใช้เวลานะคะ วิธีแก้ก็คือใช้เวลาค่อยๆรู้จักกันค่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์เพราะว่ามีโอกาสสูงมากเลยที่คุณจะเลือกผิดนะคะ รวมถึงนะ อาจจะ มีโอกาสที่รถไฟจะชนกันด้วยนะคะ คือไปกินข้าวกับคนนี้แล้วไปเจอคนคุยอีกคนนึง มีโอกาสจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะสำหรับกองแรกนะคะ แล้วก็เป็นปีที่ กองแรกนี่จะเป็นปีที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงในปีหน้านะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะ มันจะทำรบกวนจิตใจของคุณค่อนข้างมากนะคะ คุณจะไม่โสดอีกแล้ว แต่คุณจะปวดหัวกับความรักความสัมพันธ์แทนนะคะอ่ะ อันนี้ก็เป็นไพ่เตือนเนาะ แบบเออบางทีนะคะ แบบตัวเลือกเข้ามาแล้วก็อยากเลือกก็โอเค ก็เข้าใจได้ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเลือกนะคะ อย่าเพิ่งแบบ ตัดสินใจที่จะไปลึกซึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้คุณลำบากตอนหลังนะ โอเค ทีนี้ไปดูกันว่าคนที่คุณ ที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย อาจจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีลัคนาราศีสิงห์นะ ราศีธนูนะคะ หรือว่า เอ่อ สิงห์ สิงห์อีกแล้วนะคะ สิงห์ สิงห์ธนูนะคะ มีสองราศีที่เด่นๆเลยนะนะคะ จะเป็นคนที่แบบเนี่ยอยู่ชาวชาติธาตุไฟพวกเนี้ยนะคะ สิงห์กับธนูเด่นๆนะคะ ก็จะเป็นชาวธาตุไฟเป็นหลัก เขาจะเป็นคนชัดเจนนะคะ แต่ละคนที่เข้ามาหาคุณเขาจะชัดเจนหมดเลยว่าเขาชอบคุณเขาอยากจีบคุณอยากรู้จักคุณอยากจะควงคุณอยากจะเดทกับคุณไปนู่นมานี่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณจะต้องมีโอกาสที่จะรถไฟที่จะชนกันในปีหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นกองแรกค่ะ สวัสดีค่ะชาวกองสองนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ The World นะคะ ไปดูกันว่าดวงความรักของคุณปีหน้าจะ คุณจะได้สละโสดไหมนะคะ คุณจะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้างนะคะ หรือว่าคุณจะยังเออเป็นบ้างานทำงานอยู่นะคะ จะได้เลือกไหมเดี๋ยวไปดูไปดูกันนะ จะเลือกไพ่มาห้าใบนะคะ กองที่สองนะคะ หญิงคิดว่าถ้าคุณโสดอยู่นะคะ ไม่ได้คิดหรอกถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ย ถ้าคุณโสดอยู่คุณได้มาดู random นี้นะคะ จะมีเด็กนะคะเข้ามาจีบคุณนะคะ จะมีเด็กเข้ามาจีบคุณเป็นเด็กที่แบบฉลาดนะคะ อาจจะอายุห่างกันหลายปีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเก่งนะคะ เป็นคนเก่งเกินอายุอ่ะ มีความคิดความอ่านที่โตกว่าอายุมากๆนะคะ แล้วก็เป็น คนนี้เขาจะเข้ามาชอบคุณแบบรุนแรงมาก แล้วเขาจะขี้หึงนะคะ ขี้หึงตามคุณตามจีบ ตามตื้อคุณนะคะ แต่เขาจะไม่คุกคามนะ แต่เขาอาจจะแบบโทรหาคุณบ่อย ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ชอบเด็กอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบเออลองคุยก่อนได้ไหม เขาอาจจะแบบเออทำให้คุณเปลี่ยนใจได้นะอะไรเนี่ยค่ะ คุณอาจจะเจอกันกับคนเนี้ย ที่ทำงานหรือการไปตกลงดีลงานไปเรียนต่อไป take course อะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับความรู้อะไรใหม่ๆที่คุณจะ สถานที่ใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยไปหรือเรื่องอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยลองนะคะ คุณอาจจะแบบเออยังไม่เคยไปเที่ยวที่นี่แล้วคุณไปเขาไปเจอคุณแล้วเขาชอบคุณหรือว่าคุณอยากจะไป take course สั้นๆ เรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องการหารายได้เสริมอะไรประมาณนี้คุณก็จะไปเจอคนคนนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะ ปิ๊งคุณเลยนะคะ จริงๆพลังงานมันสลับกันได้ด้วยนะ คุณอาจจะเป็นคนไปปิ๊งเขาหรือเปล่านะคะ เป็นเด็กนะหน้าตาดีนะคะ หน้าตาดีเทคเกรดดีเลยนะคะ เป็นงานดีเลย เป็นแบบคนหน้าตาเข้มๆคมๆนะคะ แต่ผิวไม่ดำนะ ผิวขาวนะคะ ออกขาวนะคะ แล้วเขาก็จะเป็นคนที่แบบ ถ้าเปรียบให้ฟังอ่ะ ก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกอะไรโดดเด่นสักอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะดึงใจให้คุณรู้สึกสนใจคนคนนี้นะคะ ว่าเขาไม่เหมือนใคร เขาเออเขาเด่นนะ คนนี้เขาแบบดูแบบดูน่าสนใจดีอะไรเงี้ย แต่คุณอาจจะไม่ได้ตกหลุมรักเขาทันที แต่เขาจะชอบคุณนะคะ เขาเนี่ยก็ไม่ถึงกับตกหลุมรักคุณขนาดนั้น แต่เขาอยากรู้จักคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบน่ารู้จัก เขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้นะคะ แต่ทีเนี้ยเท่าที่หญิงเห็นในปีหน้าเนี่ยคนที่เลือกกองนี้นะมันจะเป็น อาจจะด้วยอายุที่ห่างกันวุฒิภาวะอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณกับเขาแบบยังเป็น step คนคุยอยู่นะคะ ยังเป็นคนคุยยังศึกษาดูใจยังไม่ได้แบบ เออตกลงที่จะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้คบกันจริงจังคุยปรึกษาเรียนรู้นะคะ อาจจะมีการไปกินข้าวไปออกเดทอะไรด้วยไหมมีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นที่แบบ อ๋อโทรศัพท์ก็เข้าพอดี ยังไม่ถึงขั้นที่แบบว่า จะ ตกลงที่จะเป็นแฟนกันนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าคุณกับเขานะคะเขาน่ะ เขาดีกว่าเขาอะเขาเขาจะอยู่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ราศี เมถุนออกมาอีกแล้วนะคะ แล้วก็ กรกฎนะคะ เมถุนตุลกุมกรกฎนะคะ มี ธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำมาหนึ่ง ใบนะคะ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีวาทศิลป์เป็นคนพูดเป็น เป็นคนฉลาดพูด เป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักการเรียนรู้ เขาก็เลยเป็นคนที่เก่งกว่าอายุนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเออ เรียนรู้อะไรได้เร็วด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาเขาพูด หรือเวลาที่เขาแสดงความคิดเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่แบบน่าสนใจนะคะ เพราะเขาเป็นคนที่รอบรู้ เป็นคนเรียนรู้แล้วก็รอบรู้ด้วย แล้วก็เป็นคนคุยสนุกเข้าสังคมเก่งด้วยนะคะ คุณจะชอบเขานะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบตรงไปตรงมานะคะ ชอบก็บอกชอบ ยังไม่รักก็จะบอกว่ายังไม่รัก คุยกันก่อนก็ได้ เจอกันก่อนก็ได้ เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไปก่อนก็ได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนคุยที่น่าคบไว้คนหนึ่งนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้รู้สึกชอบเขา คุณก็สามารถ เรียนรู้กันไปเขาเนี่ยจะเป็น เข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการคำปรึกษาความคิดความอ่านในบางเรื่องได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของกองที่สองนะคะ ขออนุญาต move on ไปกองที่สามค่ะอ่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกองสามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ The Lovers นะคะ โอเค ไพ่ The Lovers นะ ว่าดวงความรักคนโสดของคุณนะคะ คนที่เลือกกองเนี้ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนเลยไพ่ทาโร่ก่อนเลยว่า จะได้สละโสดหรือเปล่าเอ่ย กรึบกรับกรึบกรับ โอ้โห กองนี้จะต้องบอกว่า คุณนะคะมีโอกาสที่ จะตกหลุมรักกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันอะไรหลายๆอย่าง อายุต่างกัน การศึกษาต่างกัน เชื้อชาติต่างกัน ศาสนาต่างกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอแบบคนคนนี้นะคะ เปิดมาปี ครึ่งปีแรกเนี่ย คุณจะเป็นคนที่แบบ ที่ไม่มี <laughs> ที่ไม่มีแฟนเนี่ย ก็เพราะว่าคุณไม่อยากมีนะ กองนี้มันจะเป็นไพ่ The Fool The Fool ก็คือโสดๆสบายตัวสบายๆนะคะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่มีดีกว่า ไม่มีแฟนไม่ใช่ว่าไม่มีใครนะคะ สำหรับกองนี้คำนี้ใช้ได้เลยนะคะ ก็คือ เป็นไพ่ที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาคุณนะคะ แต่นะคะ ปีนี้ต่อให้คุณไม่อยากมีแฟนนะ ชาวกองสามคุณก็จะมีแฟนนะคะ เพราะคุณจะไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่ คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาเป็นสเปคคุณอะแต่แบบพอไปรู้จักไปเจอไปแบบ ได้รู้จักตัวตนเห็นหน้าได้กินข้าวด้วยกันได้ออกเดทด้วยกันได้ไปทำงานด้วยกันอะไรสักอย่างหนึ่ง ดันไปตกหลุมรักเขาเฉยเลย ตอนแรกอาจจะแบบเออไม่ได้อยากแบบ ไม่ได้อยากจะรักใครหรืออาจจะไม่ได้อยากมีแฟนอะไรเงี้ยนะคะ แต่เนี่ยคุณจะตกหลุมรักคนคนนี้ประมาณสักนะคะ เดือนเมษาหรือ เดือน สิงหา ปีหน้านะคะ มีโอกาสที่คุณจะพบรัก มีโอกาสที่คุณจะ ตกลงปรงใจเป็นแฟนคบหาดูใจกันจริงจังในปีหน้านี้นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาทำงานในวงการการเมืองภาคเอกชนอาจจะเป็น พนักงานระดับอาวุโสนะคะเป็นระดับหัวหน้า ซี อี โอ หรืออาจจะทำงานในเครื่องแบบได้นะคะอาจจะเป็นทหารตำรวจสจวตนักบินอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือตอนคือคุณน่ะไม่ได้ตั้งใจที่คุณจะมีแฟนหรอกหรือว่าคุณอาจจะไม่อยากมีแฟนหรือคุณอาจจะไม่พร้อมอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณโสดก็ได้นะคุณยังไม่มีแฟนก็ได้นะแต่สุดท้ายคุณก็จะมีแฟนนะคะก็เป็น บุพเพอาละวาดในปีหน้านะคะแน่ๆเลยกองที่สามนะแบบเป็น อาจจะมาดูเห็นแบบหัวข้อน่าสนใจก็มาดูเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้คิดว่าเออจะมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีแฟนนะเดี๋ยวไปดูกันว่าคนที่คุณจะไปตกหลุมรักเขาเนี่ยในปีหน้าเนี่ยอาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างค่ะ ปวดเอว อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย ราศีกรกฎนะคะ นี่เป็นตัวตน ราศีมีนออกมาแต่น้ำนะออกมาเอาออกมาแต่ธาตุน้ำนะ ออกมาแต่ธาตุน้ำนะคะมีกรกฎกับมีนที่เด่นๆนะกรกฎมีนจริงๆมีพิจิกด้วยนะมีพลังงานของพิจิกด้วยรู้สึกนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบอยู่ด้วยแล้วคุณรู้สึกสบายใจรู้สึกแบบเอออยู่กับเขาได้เรื่อยๆเลยคนนี้รู้สึกแบบ คุณอาจจะอยากปรับตัวหาเขาหรือพออยู่กับเขาคุณรู้สึกว่าคุณหลอมรวมเป็น คนเดียวกันกับเขาเข้าใจกันคุยกันง่ายไหลลื่นไหลลื่นไปด้วยกันไม่เหนื่อยไม่มีติดขัดนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่มองเห็นถึงอนาคตได้เป็นอะไรที่มองเห็นถึงความมั่นคงได้นะคะ เป็นอะไรที่แบบ มั่นคงแต่มีความอิสระอยู่ในนั้นน่ะคืออยู่แล้วมันไม่อึดอัดนะคะแต่ก็รู้สึกว่าเอออยู่กับคนนี้รู้สึกว่ามีอนาคตมีวันข้างหน้ามองเห็นถึงภาพการแต่งงานการมีครอบครัวนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความ รักแล้วก็เข้าใจคุณมากๆก็เลยทำให้คุณอยากจะอยู่กับเขามันก็เลยทำให้คุณอะตกหลุมรักเขาเพราะคุณอาจจะไม่เคยมองเรื่องแบบนี้นะอาจจะเป็นคนที่แบบเอออยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวถ้ามีแล้วมันเหนื่อยไม่มีดีกว่าอะไรประมาณนี้คุณอาจจะคิดอย่างนี้แต่พอ สุดท้ายแล้วคุณได้เจอคนที่มันแบบเอ้ยทำให้คุณรู้สึกว่าคนเราต้องมีคู่นะมีคู่คิดนะคุณก็จะแบบตกหลุมรักกับคนคนนี้นะคะอันนี้ก็คือกองที่สามนะคะเดี๋ยวขออนุญาต move on ไปกองที่สี่สวัสดีค่ะชาวกองสี่นะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ The Sun นะคะไพ่ The Sun นะโอเคไปดูว่า ชาวกอง อ่าที่สี่นะคะ มีโอกาสที่จะได้สละโสดหรือเปล่า โอเค กองที่สี่นะคะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังกับความรักมาก่อน หรืออาจจะเคยเจ็บหนักๆมานะคะ ทำให้คุณอาจจะ มันมีพลังงานกลัวความรักนิดนึงนะคะ หรือ เอ่อ อาจจะเพิ่งผิดหวัง หรืออาจจะเพิ่งมี อาจจะเพิ่งเลิกรา เพิ่งผิดหวังจากความรักมาก็ได้นะคะ ทำให้คุณเนี่ย ยังไม่อยากที่จะมีความรักครั้งใหม่นะคะ ในนี้ แต่ว่า หรือคุณอาจจะโดนปฏิเสธมานะคะ คุณก็เลยจะมุ่งหน้าไปในเรื่องของงานมากกว่านะคะ มีแฟนก็ได้ ไม่มีก็ได้ แต่ไม่มีเงินไม่ได้นะคะ คุณอาจจะแบบมองหา งานใหม่นะคะ เงินสักก้อนหนึ่ง การทำอาชีพเสริม การแบบ หารายได้เพิ่ม มองถึงความมั่นคงในชีวิต มากกว่าความเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่า มันจะมีคนเข้าหาคุณนะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณ หน้าตาดีด้วยนะคะ อาจจะอายุอานามอาจจะใกล้ๆคุณหรือ อาจจะเด็กกว่าคุณเล็กน้อยนะคะ แล้วเขาเนี่ย เป็นคนที่น่ารัก เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นมิตรก็ได้ เป็นแฟนก็ดีนะคะ เขาจะเป็นคนเข้ามาหาคุณเอง อาจจะระหว่างการทำงาน ระหว่างการแบบสมมติเป็นเครื่องบินก็อาจจะระหว่างการรอเปลี่ยนเครื่องอะไรเงี้ยนะคะ หรือสถานที่ ที่เป็น แสงสีเสียงนะคะ คุณอาจจะไปเที่ยวไปเที่ยวกลางคืน หรืออาจจะไป เที่ยวอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีคน เยอะๆ เสียงดังๆหน่อยนะคะ แล้วเขาก็จะเดินเข้ามาหาคุณ อันนี้หญิงพูดตามเซนส์ที่ออกมาจากในไพ่เลยนะ บางกองมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ หน้าตาถ้าเป็นผู้ชายก็ไม่ใช่หล่อ แต่ว่าเป็นคนสะอาด เป็นคน เอ่อ สำอางนิดนึง เป็นคนดูดีนะคะ เป็นคนแบบเหมือนคนจีนนะ คนจีนไทยจีนอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะไม่ได้แบบหล่อคมอะ แต่ว่าเป็นเออมองดูแล้วแบบ ดูสะอาดสะอ้าน ดูน่าคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะเป็นคนมาทำความรู้จักกับคุณ แต่หญิงคิดว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ชอบเขานะคะ แต่อยากให้เปิดใจคุยกับเขาหน่อย อย่าเพิ่งปิดโอกาสไปซะทีเดียวแบบไม่เอาคนนี้ไม่ตรงสเปคเลย ไม่เอาไม่ชอบเด็ก หรือไม่ชอบคนอายุเท่านี้อะไรเงี้ย ลองคุยก่อนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาใช่ตอนหลังก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง อย่าเพิ่งขีดเส้นให้กับตัวเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ไปดูว่าเขาคนนี้อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไร ว้าย ราศีตุลนะคะ ราศีมีน ตุลกับมีนนะคะ แล้วก็เมษ มีตุลกับมีนหรือเมษนะคะ คนคนนี้อย่างที่หญิงบอกได้อะว่าคุณอย่าเพิ่งแบบไปตัดสินเขาอย่าเพิ่งผลักเขาออกไปจริงๆเขาเป็น เพื่อนก็ได้เป็น friend ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบเป็นที่ปรึกษาหรือว่ามีอะไรมุมมองใหม่ๆแต่ที่จริงๆแล้วเขามาเนี่ยเขาไม่ได้มาทำร้ายคุณแน่ๆนะคะแต่คุณอาจจะเคย ผิดหวังเคยเจ็บเคยกลัวความกลัวมันยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคนนี้ไม่นะคะคนนี้จะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณอะ รู้สึกว่า เออชีวิตมันง่ายขึ้นพูดง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบ เอ่อพอคุณอยู่กับเขาอะคุณจะรู้สึกว่าคุณปลอดภัยนะคะต่อให้หญิงบอกว่าให้คุณแบบไม่ต้องถอยคุณอาจจะไม่ได้ถอยอยู่แล้วตั้งแต่แรกๆแบบที่เขาเดินเข้ามาหาคุณคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเอ้ยคนนี้ก็น่ารักดีนะ คนนี้ก็น่าคุยด้วยนะคนนี้เป็นคนคุยสนุกนะคนนี้แบบเออสุภาพจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณก็จะ รู้สึกได้อยู่แล้วนะคะด้วยบุคลิกลักษณะของเขานะคะเป็นคนที่ อาจจะสุภาพแต่เป็นคนตรงไปตรงมาคุยง่ายไม่ซับซ้อนนะคะไม่มีความซับซ้อนนะคะแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ มองคนออกเข้าใจคนค่อนข้างดีแล้วเขาเป็นคนที่แบบเออเข้าเข้าอกเข้าใจคนอื่นมากๆนะคะโอเคก็สวัสดีค่ะชาวกองที่ห้านะคะก็เป็นกองสุดท้ายแล้วสำหรับใครที่เลือกไพ่ The Empress นะคะ อ่าใบนี้นะคะไปดูกันว่า คนโสดนะคะที่เลือกกองนี้จะมีแฟนไหมนะคะแล้วก็จะได้ สละโสดในปีหน้าหรือเปล่า คุณเป็นคนชอบคนยากนะกองเนี้ย คุณเป็นคนชอบคนยากมากๆนะคะเป็นคนที่แบบเออตกหลุมรักคนยากนิดนึงนะคะเลือกเยอะ <laughs> นะคะกองนี้เป็นคนเลือกเยอะเป็นคนเลือกยากเป็นคนที่แบบ รอได้ถ้าไม่ตรงสเปคก็คือไม่เอาดีกว่านะคะ ทีนี้ปัญหาของคนที่ได้ไพ่สี่ถ้วยนะหญิงอยากจะบอกว่า ถ้าคุณยังเป็นอย่างเงี้ยคุณจะไม่มีแฟนนะคะคุณจะแบบไม่มีแฟนเลยคือแบบ อะไรก็ยังไม่ใช่สำหรับคุณน่ะนะคะอันนี้ขออนุญาตอ่านตามไพ่เลยนะคือไม่ได้แบบไม่ได้มา คือต้อง guideline ไงแบบถ้า guideline ถ้าคุณเป็นแบบนี้นะคะถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้บางทีเราอาจจะต้องปรับนะจูนเพื่อจะให้มีเพื่อนมาร่วมกับชีวิตของเราเพราะว่า มันกำลังจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณและเป็นคนที่ดีนะคะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ อ่า เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นมากโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการทองนะคะเพราะว่าคนคนนี้เขาจะมาดูแลคุณ ถึงแม้ว่า ตัว ของเขาที่ขึ้นมาในไพ่นี้เขาจะเป็นเด็กนะคะเด็กที่อายุน้อยกว่าคุณอาจจะหลายปีอาจจะสี่ปีห้าปีอาจจะสิบปี นะคะแต่เขามีความสามารถที่จะดูแลคุณในเรื่องของการเงินได้เขาเป็น support แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะคะอาจจะเป็นรักทางไกลก็ได้หรือคุณอาจจะเจอกันผ่าน โซเชียลหรือผ่าน การงานก็ได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาจีบคุณแบบกระทันหัน คุณไม่ทันตั้งตัวหรอก สมมตินะคุณเที่ยวๆอยู่อาจจะเดินมาชนแก้วเลย ขอเบอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาจะอายุน้อยกว่าคุณ หลักๆเลย แต่เขาเป็นคนฉลาดนะคะ แต่คุณน่ะ คุณจะกันเขาไปก่อนว่า เฮ้ยแบบเด็กอะไม่เอาอะไรเงี้ย ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คุณอาจจะบอกเด็กไม่เอา ชอบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า คุณเชื่อเถอะ ถ้าคุณ ถ้าพลังงานเราตรงกันนะ คนคนนี้เป็นสายเปย์แบบ unlimited นะคะ คือแบบ อยากได้อะไรได้หมด สปอร์ตมากๆนะคะ เจอสายเปย์แต่คุณน่ะจะไม่อยากได้เขานะคะ เพราะว่าคุณเขาไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะ มันเป็นเกี่ยวกับ bias อะไรบางอย่างในตัวคุณน่ะ คุณอาจจะแบบ เอ้ย ไม่เอา ไม่ชอบคนผิวสีนี้ เออ ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบคนแบบ เด็ก หรือไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบคน พูดค้าขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีแบบ อะไรที่มันย้อนแย้งในใจทำให้คุณตัดสินใจที่จะเลือกคบคนนี้ยากนะคะ แต่ว่า ไพ่เชียร์ให้คุณเนี่ยเปิดโอกาสให้กับเขาเถอะ มันจะทำให้ชีวิตของคุณนี้ง่ายมากๆนะคะ คุณจะเจอคนที่ไม่ค่อยถูกใจ แต่เป็นอะไรที่ถูกต้องนะคะ เออ อย่างนี้ดีกว่า ไปดูกันว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีตุลนะคะ เขาหน้าตาดีนะคุณ ชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ แล้วก็ราศีตุล เขาเนี่ยจะบอกได้เลยเขามีรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาที่ดี มีเสน่ห์ มีเซ็กแอปพรีลนะคะ แต่หญิงคิดว่านั่นแหละพอเขาดูดีทุกอย่าง คุณอาจจะแบบ ดันมี อะไรที่คุณไม่ชอบอยู่อย่างเดียวสมมติว่าตรง list เลยนะ ทุกอย่างสิบข้อ ตรงไปแล้วเก้าข้อนะคะ แต่คุณแบบมีหนึ่งข้อที่คุณไม่ชอบ แล้วคุณจะกันออก เพราะคุณเป็นคนแบบ อะไรต้องได้อย่างใจฉันทุกอย่างอะนะคะ หญิงว่าหญิงก็จะเป็นข้อหนึ่งในในคนที่เลือกกองนี้แน่ๆเลยนะคะ เออแค่เสียข้อเดียวก็จะไม่เอาอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้นะคะ คุณต้องปล่อยให้เขาเข้ามาหาคุณก่อน แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ จะเข้ามาเติมเต็มหรือเข้ามาเพิ่มพูน เออ ไม่ได้เข้ามาเติมเต็มหญิงว่าคุณอาจจะมีดีอะไรระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนเลือกเยอะเหลือเกิน แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเขาอาจจะเข้ามาเพิ่ม ทำให้ชีวิตของคุณมันรู้สึกว่า มีสีสันหรือมีความสุขเพิ่มมากขึ้นจากที่คุณมีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ โรแมนติก มากๆนะคะ โรแมนติก เทศกาลดอกไม้เอ่ยอะไรเอ่ย gift ของขวัญต่างๆนะคะ จะมีทุกเทศกาล เพราะฉะนั้นหญิงบอกเลยนะ คนนี้คุณควรที่จะเลือกและควรที่จะเปิดโอกาสให้เขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณไปเจอเขาแล้วเจอแบบลักษณะที่หญิงบอกคุณควรเปิดใจก่อนนะคะสำหรับกองสุดท้ายนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะ ก็ กดไปที่ box description box ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวหญิงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วก็เออก็ทักทายกันมาได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Comment มาบอกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ feedback นะคะ เพราะว่าทิ้งช่วงไปประมาณแบบ สองสาม ปีเลยนะคะ ที่หญิงไปเรียนแล้วก็ไปทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็เพิ่งกลับมาทำช่องนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะติชมอะไรหรือว่าอยากจะอยากจะฟังหัวข้ออะไรนะคะ ก็พิมพ์มาบอกได้นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าแบบอ่านถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ